เช้าๆนะครับ พาท่านผู้ชมมาอัปเดต เราอยู่ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด ครับมา เช็ค ดูว่า พื้นได้ ไปกี่สเปนแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดเสาสี่สิบสองต้นนะครับ เช้าๆก็อัพเป็นคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ก็มาเช็คงานกันนะครับเพื่อจะเก็บได้
เอาลุงเดี๋ยวช่วยจับเทปเลย เพียบเลยนะ
เท่าไหร่สิบสเปนได้ยัง
ได้เพียบเลย
นะครับไปครับเราจะมาตามมาชมกันครับ นี่นะครับ เก็บเก็บงานนะครับ มาเก็บงาน ช่วง อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ แถว อุโมงค์ใต้ บ้านชนแดนนะครับท่านผู้ชม
แต่รถแต่ว่า
นะครับตามมาครับท่านผู้ชมนี่ครับ มันจะ ไหวๆหน่อยนะครับทำงานด้วย ตามมาครับลุยกันต่อนะครับท่านผู้ชม อ้าว อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม รถไฟไทย เก็บ พื้นคอนกรีต ได้ไป เกือบสิบสแปน สุดตรงตรงนี้นะครับ เพีย สวัสดีครับท่านผู้ชม อาร์ บี หนึ่งสี่ เกียร์ยี่สิบแปด ตั้งแต่ ยี่สิบแปดยี่สิบ แปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าแปดเพีย แปดเพียนะครับท่านผู้ชม ก็ยาวไปนะครับ มาเก็บพื้นนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด ยี่สิบแปด พี ยี่สิบเก้า วันนี้ภาพ ไม่นิ่งนะครับขออภัยท่านผู้ชม มาเก็บกันสดๆนะครับ เพื่อบันทึกคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม เช้าๆนะครับ มาเก็บพื้นคอนกรีตด้านบน ทำงาน เก้าสามสิบ นะครับก็ ต้องช่วย ทำงานด้วยนะครับ ช่วยดึงเม็ดช่วย คนขาดหนึ่งคนนะครับก็เลย บันทึกภาพนิ่งๆไม่ได้นะครับก็พยายามเก็บเอาที่ พอทำได้นะครับท่านผู้ชม นี่คือ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเสาสี่สิบสองต้น พื้นคอนกรีตเสร็จไปแล้วถึง เบอร์สิบสองเบอร์ยี่สิบแปด แปด เก้า สามสิบ สี่สิบสอง ได้ไป พื้นได้ไปประมาณสัก สิบห้าเพีย ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเราก็ ทุกที่ที่เป็น อาร์ บี หรือเป็นสะพานยกระดับ ถ้ามีเทพื้นเราก็จะมาไล่เก็บ ก็จะมีคลิปใหม่ๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับว่ามี ตั้งแต่ อาร์ บี หนึ่งหนึ่งแปด ไปถึง อาร์ บี หนึ่งห้าแปด ที่เราเช็คงานกันอยู่ นะครับ ก็จะมี คลิปใหม่ๆการทำงาน ที่แตกต่าง ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันทุกวัน นะครับนี่อีกนานนะครับน่าจะหลังสงกรานต์เราค่อยมาเก็บก็มาเก็บกันอีกที เหนื่อยนะครับ นี่ครับ เดินก็สามสี่สิบสอง เดิน สามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรนะครับ เดินเก็บงานกัน เราอยู่บ้านชนแดนนะครับท่านผู้ชมเขตรอยต่อ อุโมงค์แม่กา พะเยากับบ้านชนแดนของ อำเภองาวลำปาง เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเราไป บีหนึ่งสามห้ากันอีกสองงาน ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมตามมาครับ